อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คลิป EP หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กัน เจ็ด สัปปนะกวรรค ห้า อุณณ วีสติวัสสะสิกขาบทนิทานวัตถุ เจ็ด สัปปานะกวรรค ห้า อุณณวีสติวัสสะสิกขาบท ว่าด้วยการอุปสมบทให้บุคคลมีอายุหย่อนกว่า ยี่สิบ ปี เรื่องเด็กชายอุบาลี เด็กชายอุบาลีออกบวช เด็กชายอุบาลีได้ยินคำสนทนาของมารดาบิดา ครั้นแล้วเด็กชายอุบาลีจึงได้ไปหาพวกเด็กๆถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับ พวกเด็กๆเหล่านั้น ดังนี้ว่า เพื่อนทั้งหลายมาเถิด พวกเราจะไปบวชในสำนักของพระสมณะ เชื้อสายสากยบุตร หมายเหตุ ห้าทับเก้าเก้าทับ หนึ่งร้อยหนึ่งและหนึ่งร้อยสาม สอง เป็นหมายเหตุเป็นวิชาการทำบัญชีแลกเปลี่ยนเงินตรา เป็น เหรัญญิก วงเล็บสองทับ สี่ร้อยสองทับสี่ร้อยสิบห้าวรรค ฎีกาสามทับ สี่ร้อยสองทับหนึ่งร้อยห้า วงเล็บ เด็กชายเหล่านั้น กล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย ถ้าเจ้าบวช พวกเราก็จะไปบวชเช่นกัน ครั้นแล้วเด็กๆเหล่านั้นต่างคนต่าง เข้าไปหา มารดาบิดาของตน แล้วได้กล่าวขออนุญาตดังนี้ว่า พ่อแม่โปรดอนุญาตให้พวกลูกๆ ออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกเถิด มารดาบิดาของเด็กเหล่านั้นอนุญาตด้วยคิดว่าพวกเด็กนี้ต่างพร้อมใจ มีความปรารถนาสิ่งที่ดีงามทุกคน พวกเด็กเหล่านั้นจึงเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย ขอบรรพชา ภิกษุทั้งหลายให้เด็กพวกนั้นบรรพชาอุปสมบทแล้ว ครั้นเวลาใกล้รุ่งแห่งราตรี ภิกษุใหม่เหล่านั้นลุกขึ้นร้องไห้ว่า ท่านทั้งหลายโปรดให้ข้าวต้ม โปรดให้ข้าวสวย โปรดให้ของเคี้ยว ภิกษุทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่า เธอทั้งหลายรอให้สว่างเสียก่อน ถ้ามีข้าวต้ม พวกเธอจะได้ฉัน ถ้ามีข้าวสวย พวกเธอก็จะได้ฉัน ถ้ามีของเคี้ยว พวกเธอก็จะได้เคี้ยว แต่ถ้าข้าวต้ม ข้าวสวย ของเคี้ยวไม่มี พวกเธอต้องเที่ยวบิณฑบาตมาฉัน ภิกษุใหม่เหล่านั้น อันภิกษุทั้งหลายกล่าวอยู่อย่างนี้ ก็ยังพากันร้องไห้ว่า ท่านทั้งหลายโปรดให้ข้าวต้ม โปรดให้ข้าวสวย โปรดให้ของเคี้ยว พากันถ่ายอุจจาระมั่ง ถ่ายปัสสาวะ ปัสสาวะบ้าง ลดเสนาสนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตื่นบรรทมเวลาใกล้รุ่งแห่งราตรี ได้ทรงสดับเสียงเด็ก ครั้นได้ทรงสดับแล้วจึงได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เสียงเด็กร้องไห้ เพราะสาเหตุใดหรือ ทีนั้นท่านพระอานนท์ได้กราบทูลเรื่องนั้นให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ภิกษุรู้อยู่ก็ยังอุปสมบทให้บุคคลอายุหย่อนกว่ายี่สิบปีจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนโมฆบุรุษเหล่านั้น พระผู้มีพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนโมฆบุรุษเหล่านั้น รู้อยู่ ก็ยังอุปสมบทให้บุคคลผู้มีอายุหย่อนกว่ายี่สิบปีเล่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี ยังไม่อดทน ไม่อดกลั้นต่อความเย็น ความร้อน ความหิว ความกระหาย สัมผัสจากเหลือบ ยุง ลมแดด สัตว์เลื้อยคลาน คำกล่าวร้าย คำที่ฟังแล้วไม่ดี ความรู้สึกทางกายก็เกิดขึ้น เป็นทุกข์ แสนสาหัส รุนแรง เผ็ดร้อน ไม่น่ายินดี ไม่น่าพอใจ แทบจะฆ่าชีวิต ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีอายุครบยี่สิบปี จึงจะอดทน อดกลั้น ต่อความเย็น ความร้อน ความหิว ความกระหาย สัมผัสจากเหลือบ ยุง ลม แดด สัตว์เลื้อยคลาน คำกล่าวร้าย คำที่ฟังแล้วไม่ดี ความรู้สึกทางกาย ที่เกิดขึ้นเป็นทุกข์ แสนสาหัส รุนแรง เผ็ดร้อน ไม่น่ายินดี ไม่น่าพอใจ แทบจะฆ่าชีวิต ได้ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยัง ไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ กันเจ็ด สัปปนกะวรรคห้า อุณวีสติวัสสสิกขาบท พระบัญญัติ พระบัญญัติ ห้า สี่ร้อยสาม ก็ภิกษุใดรู้อยู่ อุปสมบทให้บุคคลผู้มีอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี บุคคลนั้นไม่เป็น อันอุปสมบท และภิกษุเหล่านั้นควรถูกตำหนิ ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตีย์ เรื่องเด็กชายอุบาลี จบ หมายเหตุหนึ่ง ที่ชื่อว่าอายุครบยี่สิบปี นั้นกำหนดเอาตั้งแต่วันที่ถือปฏิสนธิ จิตดวงแรกเกิดในครรภ์มารดา วงเล็บ สองทับสี่ร้อยสี่ทับสี่ร้อยสิบห้า และหก วงเล็บ หมายเหตุสอง อรรถกถาอธิบายไว้ว่า ภาษาบาลี และแปลออกมาว่า คำว่าบุคคลนั้นไม่เป็นอันอุปสมบท อันอุปสมบท คือผู้ที่พระอุปัชฌาย์พร้อม การสงฆ์พร้อมกาลกสงฆ์ พร้อมการกสงฆ์ซึ่งรู้อยู่ก็ดี ไม่รู้ก็ดี อุปสมบทให้แล้ว ก็ไม่เป็นอันได้รับการอุปสมบทเลย คำว่าและภิกษุเหล่านั้นควรได้รับการตำหนิ คือหมายความว่า ยกเว้นพระอุปัชฌาย์แล้ว ภิกษุที่เหลือควรถูกตำหนิ ทุกรูปต้องอาบัติทุกกฎ คำว่าภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตีย์นี้ คือ ภิกษุรูปที่เป็น พระอุปัชฌาย์อุปสมบทให้นั้น ละ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ วงเล็บ สองร้อยแปดสิบเก้า สิกขาบทวิภังค์สี่ร้อยสี่ คำว่า ก็ใด คือ ผู้ใด ผู้เช่นใด นิพ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุมีคำอธิบายว่า ที่ชื่อว่าภิกษุ เพราะ เป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประสงค์เอาว่าภิกษุ ในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ารู้อยู่ ได้แก่ ภิกษุรู้เอง ผู้อื่นบอกให้ภิกษุนั้นรู้ หรือบุคคลผู้มีอายุไม่ครบยี่สิบปีนั้นบอก ที่ชื่อว่า มีอายุหย่อนกว่ายี่สิบปีคือ ผู้มีอายุไม่ถึงยี่สิบปี ภิกษุตั้งใจว่าจะอุปสมบทให้ แสวงหาคณะ อาจารย์ บาตร หรือจีวร หรือสมติสีมา ต้องอาบัติทุกกฎ จบญัตติ ต้องอาบัติทุกกฎ จบกรรมวาจาสองครั้ง ต้องอาบัติทุกกฎสองตัว จบกรรมวาจาครั้งสุดท้าย อุปัชฌาย์ต้องอาบัติปาจิตตีย์ คณะและอาจารย์ต้องอาบัติทุกกฎ บทภาชนี สี่ร้อยห้า บุคคลอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี ภิกษุสำคัญว่าอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี อุปสมบทให้ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ บุคคลอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี ภิกษุไม่แน่ใจ อุปสมบทให้ต้องอาบัติทุกกฎ บุคคลอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี ภิกษุสำคัญว่าอายุครบยี่สิบปี อุปสมบทให้ ไม่ต้องอาบัติ บุคคลอายุครบยี่สิบปี ภิกษุสำคัญว่าอายุหย่อนกว่ายี่สิบปี อุปสมบทให้ ต้องอาบัติทุกกฎ บุคคลอายุครบยี่สิบปี ภิกษุไม่แน่ใจ อุปสมบทให้ต้องอาบัติทุกกฎ บุคคลอายุยี่สิบปี ภิกษุสำคัญว่าอายุครบยี่สิบปี อุปสมบทให้ อุปสมบทให้ ไม่ต้องอาบัติทุกกฎ กันเจ็ด สัปปนกวรรค ห้า อุณวีสติวัสสสิกขาบท อนาปติวาระ อนาปติวาระต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ สี่ร้อยหก หนึ่ง ภิกษุสำคัญว่าบุคคลอายุหย่อนกว่า ยี่สิบ ปี ว่าอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงอุปสมบทให้ สอง ภิกษุสำคัญว่าบุคคลอายุ ยี่สิบ ปีครบ ว่าอายุ ยี่สิบ ปีครบ จึงอุปสมบทให้ สาม ภิกษุวิกลจริต สี่ ภิกษุต้นบัญญัติ อุณวีสติวัสสสิกขาบทที่สี่ที่ห้าจบ อุณวีสติวัสสสิกขาบทที่ห้าจบ จดอ่านลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คลิป EP หนึ่งร้อยแปดสิบสาม